เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่มากไปด้วยประสบการณ์และรันไปทุกวงการค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อที่เรียกได้ว่าเก่งร้องเก่งเต้น การแสดงก็ได้ และยังเป็น ambassador ให้กับแบรนด์หรูอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งบทบาทที่แฟนๆ ได้เห็นจากหนุ่มคนนี้ นั่นก็คือการเป็นนักแข่งรถมืออาชีพ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าตัวก็โลดแล่นในวงการศึกสองล้อ อย่างการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ กับรถคู่ใจอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ สาม หมายเลข แปดสิบห้า และลงทำการแข่งขันรายการ Asia Road Racing สองพันสิบเก้า สนามที่ ห้า ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศจีน ในรุ่น ZIC Motorbike Race ก่อนจบอันดับที่ สอง คว้าโพเดียมไปได้สำเร็จค่ะ และล่าสุดค่ะหนุ่มหวังอี้ป๋อก็ได้มารันวงการการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ โดยก่อนหน้านี้ค่ะทาง EVISU ได้ออกมาประกาศว่าหวังอี้ป๋อ Global Brand Ambassador ของแบรนด์ค่ะ จะลงแข่งในสนามแข่งขัน สองพันยี่สิบสี่ GTSprintChallenge หรือ GTSC ค่ะณสนามจูไห่ International Circuit ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ และแน่นอนค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้เป็นอย่างมากเพราะการแข่งขันในครั้งนี้ หวังอี้ป๋อมาใน Total Look สุดเท่ รวมไปถึงรถแข่งที่ใช้การแข่งขันอย่างรุ่น Audi อาร์ แปด แอล เอ็ม เอส จี ที สาม Evo ทู หมายเลข แปดสิบห้า ซึ่งผลการแข่งขันค่ะใน race หนึ่ง ยู เอ็น โอ Racing Team ค่ะ ขึ้นโพเดียมอันดับ สอง ทำเวลารวม ห้าสิบเจ็ด นาที สามสิบจุดศูนย์เก้าสอง วินาที แถมจังหวะปิดลายคู่แข่งก็ทำได้ดีในช่วง สอง นาทีสุดท้าย กำลังจะเข้าเส้นชัยค่ะ รถหมายเลข เจ็ดเจ็ดเจ็ด พยายามแซงขึ้นมาอยู่ที่ สอง แต่หวังอี้ป๋อไม่ยอมปิดมุมไม่ให้แซง จนจบที่ สอง ได้สำเร็จค่ะ และห่างจากที่ สาม แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ส่วนใน race ที่ สอง ยู เอ็น โอ Racing Team ค่ะ ออกสตาร์ท grid หก โดยส่งหวังอี้ป๋อลงแข่งเป็นคนแรกค่ะ ก่อนเกิดอุบัติเหตุตรงหน้าในโค้งแรกช่วงออกตัว รถคันหน้าชน สาม คันรวด โชคดีที่หวังอี้ป๋อมีสติเอาตัวรอดได้ ก่อนจะขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับ สี่ และส่งไม้ต่อให้กับคู่หูเอนเดอรี่ฟง จากนั้นเอนเดอรี่ฟงก็เหยียบมิดแซงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง และแล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงในช่วง สี่ นาทีสุดท้าย รถหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ที่นำอยู่เป็นที่ หนึ่ง ค่ะ เกิดข้อผิดพลาดรถหมุนกลับและไหลหลัง จนแอนเดอรี่ฟงพารถหมายเลข แปดสิบห้า ขึ้นนำเป็นที่ หนึ่ง และเข้าเส้นชัยเป็นที่ หนึ่ง ได้สำเร็จ คว้าแชมป์ไปครองได้แบบสุดชื่นมื่นกันเลยทีเดียวค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN